ถ้าบางทีเนี่ยเราเงียบเราใช้ไม้อ่อนประนอมอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราไม่มีศักยภาพอะไรหรือเราไม่มีความกล้าหาญ บทบาทของจีนเนี่ยลึกล้ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ช่วยเหลือว้ามานานตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเพราะนั้นทำให้จีนเนี่ยมีอิทธิพลมากปฏิเสธไม่ได้ว่าการตั้งฐานที่มั่นของว้าเนี่ยแล้วว้าสนิทกับจีนมันหมายถึงอิทธิพลของพญามังกรมาเลื้อยเคาะประตูบ้านของชายแดนภาคเหนือของเราด้วยซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นทั้งโอกาสและภัยคุกคามเหมือนกัน ถ้าเรื่องดอยหัวม้าเนี่ยมันเช็คไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการล้ำแดนมาจริงๆเนี่ยมันเท่ากับว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสนิทกับจีนเนี่ยมันล้ำแดนประเทศไทยแล้วทุกวันนี้เรายังผลักกองกำลังต่างชาติยังไม่ได้เลยอ่ะไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีอำนาจมากมีศักดิ์สงครามสูงกว่ากองกำลังชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มเนี่ยน่าจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าไปสถาปนาจัดระเบียบความมั่นคงในพื้นที่แล้วก็ประเทศไทยก็น่าจะมีบทบาทซะเองไปเลยแต่ว่า option หนึ่งก็คือการให้จีนเนี่ยเข้ามามีบทบาทผลลัพธ์ที่ได้มันจะต้องออกมาเป็นว่าจีนจะต้องกดดันให้ว้าแดงเนี่ยถอนฐานที่มั่นบางอย่างที่มันล้ำเขตไทยถ้าเราเช็คข้อมูลตรวจสอบแล้วว่าล้ำแน่ๆนะครับผลลัพธ์จะต้องออกมาอย่างนั้นแต่ว่าถ้าจีนไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับหรือจีนอาจจะบอกว่าสิ่งที่ว้าทำถูกแล้วจีนก็ไม่ยุ่งไทยกับว้าก็เคลียร์กันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามันจะออกมาในลักษณะที่จีนอาจจะเพิกเฉยต่อคำขอของไทยก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะไปสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับว้าจีนก็จะได้แนวอิทธิพลใหม่ที่ทิ้งตัวลงมาตรงตะเข็บชายแดนไทยเลย
ครับอาจารย์โหค่อนข้างน่าสนใจนะครับในเรื่องของแสยานุภาพแล้วก็ภาพของประเด็นที่อาจารย์บอกว่าเขาก็มั่นใจในตัวเองเรื่องของ ศักยภาพทางอาวุธอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ว่า ถ้าประเมินในฉากทัศน์เลยล่ะครับอาจารย์ที่เรามีการขีดเส้นตายกันเอาไว้วันที่18ธันวาคม ว่าทางว้าเองอาจจะต้อง ผลักดันทางไทยเองต้องผลักดันทางว้าออกจากดินแดนของไทยถ้าว้าเขาไม่ยอมล่ะครับอาจารย์ใน scenario นี้อาจารย์มีการประเมินไหมครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับว่า จะเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็อาจจะเกิดการปะทะ กันเกิดขึ้น อันนี้พูดในฐานะในเชิงของการวิเคราะห์ก่อนแล้วกันครับอาจารย์
มีความเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับประเด็นแรกอาจจะจบที่การเจรจานำก่อนนะก็คือว่าถ้าว้ายังไม่ถอนเนี่ยเราก็ต้องงัด เวทีการเจรจาอื่นๆเข้ามานะครับเช่นเวทีเจรจา RBC TBC ที่มีฝ่ายทหารเมียนมาด้วยอะไรทำนองเนี้ยหรือว่ามีการกดดันว้าที่หนักขึ้นใน เวทีอื่นๆนะครับที่เป็นวงคุยแล้วมันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดจากว้าใช่ไหมครับเช่นเรื่องของการค้ายาเสพติดการทำเหมืองแร่แล้วทำให้เกิดน้ำท่วมในฝั่งประเทศไทยนะครับกรณีแม่น้ำสายแม่น้ำลวกนะครับเรื่องของหมอกควันอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นหมอกควันภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เกิดจากกิจกรรมของกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์บางกลุ่มด้วยนะครับในการหักล้างถางพงอะไรทำนองเนี้ยนะครับว่ามันก็มี วิธีการมีวงคุยมีวงกดดันว้าอยู่พอสมควรนะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีมาตรการอื่นเหมือนกันเช่น รักษาแนวชายแดนให้มั่นคงขึ้นกดดันว้าให้มากขึ้นในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่าจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ยต้องเคลียร์ให้มันชัดเลยนะครับการเข้าเมืองของผู้นำว้านะครับหรือกลุ่มประชาชนว้าที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วอาจจะมีส่วนในกระบวนการ ก็อย่างที่รับรู้กันในหน้าข่าวนะครับเรื่องของยาเสพติดหรืออะไรเนี่ยทางประเทศไทยจะต้องกดดันว้าตรงนี้ให้หนักให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น scenario หนึ่งนะครับแต่อีก scenario หนึ่งก็คือว่าถ้ามันแบบ ว้าตัดสินใจชิงโจมตีก่อนอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่าไม่อยากจะรอถึง deadline แล้วว้าก็ขนสัมภาวุธปริมาณกำลังพลมาพร้อมสรรพเลยเบ่งกล้ามเลยแล้วบางทีก็อาจจะตีโฉบฉวยเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตรงดอยหัวม้าใช่ไหมครับแต่ว่าจะเข้ามาในจุดอื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นแถวอำเภอแม่อายฝางเวียงแหงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทหารไทยก็จะต้องตอบโต้ผลักดันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สเกลการสู้รบมันจะไม่ได้อยู่ที่ปลายที่แม่ฮ่องสอนอย่างเดียว มันจะอยู่ที่พื้นที่อำเภออื่นๆด้วยตามตะเข็บชายแดนนะครับซึ่งประเทศไทยจะต้องขีดวงแล้วก็เปิด operation ให้มันชัดว่า จะควบคุมยังไงไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายแต่ว่าถ้ามันบานปลายขยับขึ้นไป อาจจะต้องมีการ คิดถึงการรักษาความสัมพันธ์กับกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆด้วยเพื่อร่วมกันกดดันว้านะครับคือผมอยากจะนำเรียนอย่างเงี้ยว่าที่ว้ามั่นใจเพราะว่าว้าเขาก็มีพันธมิตรของเขาเช่นว่าเฮ้ยเวลาเขาสู้กับทหารไทยแล้วกำลังพลเขาขาดแคลนเขาอาจจะเรียกกำลังเสริมจากชนเผ่าอื่นได้ ใช่ไหมครับเช่นเรียกจากกองกำลังที่เมืองลามาหรือว่าจาก SSPP เนี่ยดึงลงมาช่วยว้าแล้วมาประจำการเข้าโจมตีปะทะกับทหารไทยนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลานั้นเนี่ยการที่เรามันมีแค่หน่วยทหารราบม้าปืนใหญ่แล้วเราก็มีตชด.มีอส.มีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็อาจจะไม่พอเพียง เราอาจจะต้องนึกถึงการเป็นพันธมิตรกับชาติพันธุ์อื่นนะครับซึ่งในฝั่งโน้นเนี่ยกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่เนี่ยเขาก็ตั้งฐานที่มั่นเยอะในการประชิดกับ กองทัพของ สหรัฐว้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไทยใหญ่ซึ่งเป็นเครือญาติในทางวัฒนธรรมแล้ววางกำลังส่วนหน้าอยู่แล้วนะครับในทางฝั่งนู้นเนี่ยกดดันว้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ตีสกัดการส่งกำลังบำรุงจากเผ่าอื่นๆเนี่ยนะครับในการลงมาเสริมว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าคิดว่าจะเปิดเกมสงครามขึ้นแล้วเนี่ยครับมันจะต้องคิดถึงการกำหนดขอบเขตหน่อยแล้วก็การที่ว่าจะมีพันธมิตรเผ่าไหนเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือว่าที่เป็นความท้าทายก็คือว่าตัวแสดงมันเยอะอะครับมันทำให้เกมการต่อสู้มันก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนครับแต่ว่าโอกาสมันก็คือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องสำแดงกำลังสำแดงแสนยานุภาพทำให้ชายแดนเราเนี่ยมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นและทำให้เรามีบทบาทสามารถเข้าไปชี้นำไปควบคุมกลุ่มติดอาวุธหรือตัวแสดงหลายๆกลุ่มที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยนะครับในเรื่องยาเสพติดในเรื่องหมอกควันเนี่ยเราควรจะ
ครับ
มีการแผ่อิทธิพลเข้าไปในส่วนหน้าแล้วเข้าไปควบคุมได้เหมือนที่จีนทำจีนหลังจากเมียนมาทำรัฐประหารเกิน3ปีนะครับจะเห็นว่าจีนก็เข้าไปพัวพันกับกระบวนการสงครามและสันติภาพในเมียนมาแต่สิ่งที่จีนกำลัง มีความได้รับประโยชน์อย่างต่อเนื่องเลยก็คือว่าจีนสามารถสั่งกลุ่มต่างๆเนี่ยให้มาเจรจากันแล้วให้มาพิทักษ์ผลประโยชน์ของจีนได้ซึ่งความสามารถแบบนี้ไทยทำไม่ได้ นะครับไทยทำไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้ทำทีนี้พอเราไม่ได้ทำปั๊บเนี่ยแล้วเราอาจจะอ่อนกับว้ามากนะครับหรือว่าว้าอาจจะล้ำแดนมาอีกเราก็เงียบเชียบอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีฐานกระโจนทางยุทธศาสตร์ที่ปิดอับมากที่อึดอัดมากนะครับคือไม่สามารถจะแผ่อำนาจออกไปจากแผนที่ขวานทองได้แล้วและในแผนที่ขวานทองยังถูกลุกล้ำอธิปไตยอีกซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งนี้มันการเรืองอำนาจของว้าส่วนหนึ่งมันสัมพันธ์กับการส่งออก ยาเสพติด นะครับเข้ามาที่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงรวมถึงประเทศไทยด้วยซึ่งตรงนี้มันจะถ้าทำสงครามปะทะตามชายแดนเนี่ยนะครับมันก็วาระเรื่องของยาเสพติดปราบปรามยาเสพติดแล้วก็เพื่ออนาคตของไทยเนี่ยนะครับในการให้ว้าเนี่ยลดโรงงานผลิตยาเสพติดลงบ้างเนี่ยมันก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะนั้นต้องชั่งน้ำหนักให้ดีแล้วก็ดูตามสถานการณ์ตามโมเมนตัมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปผมคิดว่ามันเริ่มมาแล้วแผน A แผน B อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ลองดูนะครับ
ครับอาจารย์ผมขออนุญาตชวนอาจารย์คุยต่ออีกเรื่องหนึ่งครับที่อาจารย์บอกว่าทางของว้าเองเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับทางจีนด้วยอันนี้บทบาทของทางจีนที่จะเข้ามา เรื่องของ การเจรจามันจะมีผลต่อการเจรจากับทางไทยกับว้าหรือไม่และบทบาทของจีนเขาจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนไหมครับอาจารย์ที่อาจารย์มีการประเมินไว้
บทบาทของจีนเนี่ยลึกล้ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ช่วยเหลือว้ามานานตั้งแต่ยุคสงครามเย็น และขณะเดียวกันหลังรัฐประหารมา อำนาจของจีนก็เข้าไปควบคุมกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆมากขึ้นนะครับเพราะนั้นทำให้จีนเนี่ยมีอิทธิพลมากแต่นั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าการตั้งฐานที่มั่นของว้าเนี่ยแล้วว้าสนิทกับจีนมันหมายถึงอิทธิพลของพญามังกร มาเลื้อยเคาะประตูบ้านของชายแดนภาคเหนือของเราด้วยนะครับซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นทั้งโอกาสและภัยคุกคามเหมือนกัน นะครับโอกาสก็คือว่าถ้าเราดำเนินนโยบายให้สุดทางว่าเราจะต้องง้อจีนอย่างเต็มที่นะครับทุ่มเทการลงทุนทางธุรกิจโดยเน้นผลประโยชน์กับจีนเต็มที่ไม่เอามหาอำนาจอื่นๆมากเนี่ยนะครับอาณาบริเวณภาคเหนือของเราก็จะเป็นเขตร่วมมือทางเศรษฐกิจกับจีนแล้วก็มีว้าด้วยแต่โทษทีนะครับเนื่องจากว่ามันก็จะมีจีนขาวจีนเทานะครับมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีโรงงานผลิตยาเสพติดมีบทบาทของว้าซึ่งหลายอย่างมันก็ไม่ถูกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดำเนินนโยบายแบบนี้แต่ข้างเดียวเนี่ยสิ่งผิดกฎหมายหลายอย่างมันอยู่รอบชายแดนแล้วมันจะส่งแพร่ซึมลึกเข้ามาในสังคมไทยซึ่งทุกวันนี้มันก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับคือเราไม่คิดเลยว่า พญามังกรจะเข้ามามีอิทธิพล ในชเวโกโกในระบบเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำเมยแถวแม่สอดเมียวดีใช่ไหมครับแต่ทั้งที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะนะครับอำนาจของจีนมันก็เริ่มเยอะขึ้นเพราะว่ามาเคาะประตูอยู่ที่รัฐกะเหรี่ยง มาอยู่ตรงรัฐฉานนะครับแล้วก็มาที่กัมพูชาด้วยใช่ไหมครับพลังของจีนก็เยอะเนี่ยก็ล้อมประเทศไทยหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราดำเนินความสัมพันธ์กับจีนยอมจีนทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้ก็ไม่น่าจะต้องซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าเราดำเนินนโยบายตามจีนอยู่แล้วพญามังกรจะโอบเราก็มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในความร่วมมือกับจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งใช่ไหมครับนี่ก็เป็นภัยคุกคามที่น่าจับตามองมากๆเพราะว่า ถ้าเรื่องดอยหัวม้าเนี่ย มันเช็คไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการล้ำแดนมาจริงๆเนี่ย มันเท่ากับว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสนิทกับจีนเนี่ยมันล้ำแดนประเทศไทย ใช่ไหมครับแล้วทุกวันนี้เรายังผลัก กองกำลังต่างชาติกองกำลังนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะใช่ไหมครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปซึ่งผมคิดว่า มันก็น่าคิดเหมือนกันว่าหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะเราต้องพึ่งตัวเองด้วยไหมครับพึ่งตัวเองในที่นี้ก็คือว่า นี่ก็เป็นโอกาสเหมาะแล้วที่สถานการณ์ชายแดนในเมียนมาเนี่ยมีความยุ่งเหยิงอำนาจทหารเมียนมาลดน้อยลงนะครับอำนาจกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มเรืองอำนาจขึ้นนะครับแต่ไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีอำนาจมากมีศักดิ์สงครามสูงกว่ากองกำลังชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มเนี่ยน่าจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าไปสถาปนานะครับจัดระเบียบความมั่นคงในพื้นที่แล้วก็ประเทศไทยก็น่าจะมีบทบาทซะเองไปเลยนะครับในการเมืองชาติพันธุ์ไทยใหญ่ นะครับให้ไทยใหญ่ซึ่งน่าจะคุยหรือพึ่งกับประเทศไทยได้มากกว่าว้าเนี่ยมีบทบาทมากแล้วเราก็สถาปนาเป็นเขตอิทธิพลพึ่งตัวเองไปเลยนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำ power projection เข้าไปควบคุมหรือจัดระเบียบเวลามีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรืออะไรเนี่ยเราสามารถเข้าไปกดเข้าไปล้อมได้นะเพื่อไม่ให้เราเนี่ยไปตั้งรับอยู่ในอาณาเขตประเทศไทยอย่างเดียวมันรับไม่ไหวครับเพราะว่า ปริมาณยาเนี่ยนะครับมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ราคาก็ถูกลงนะครับมันก็เข้ามาตีตลาดเวลาเราปิดล้อมมากๆเนี่ยมันก็เข้าไปที่สปป.ลาวเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ไปออกที่อีสานเหนืออุดรหนองคายหนองบัวลำพูเนี่ยนะครับเยาวชนเราก็ได้รับผลกระทบจากตรงนั้นเนี่ยมันแพร่ไปทั่วอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเลยนะครับวันนั้นก็เป็นวาระเร่งด่วนเหมือนกันถ้าเราตั้งรับอย่างเดียวเราจัดการไม่ได้แต่ว่าถ้าเราสามารถไปควบคุมต้นตอต้นแหล่งได้เนี่ยนะครับด้วยการพยายามสถาปนาอิทธิพลเรามากขึ้นเนี่ยคิดว่ามันก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ครับอาจารย์ อย่างที่อาจารย์ได้เคยประเมินไว้นะครับว่าถ้าในการเจรจาของเราเนี่ยก็มีหลาย scenario ที่เกิดขึ้นถ้าเจรจาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนั่นคือหนึ่งใน scenario แต่ว่าการเจรจาการถ่วงดุลอำนาจของไทยเองอาจารย์บอกว่าอาจจะให้จีนเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเจรจาในครั้งนี้ด้วยเหรอครับอาจารย์อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่ง scenario ที่จะหาหนทางออกในการเจรจาในครั้งนี้แล้วก็ทำให้ เรื่องทุกอย่างมันดูผ่อนคลายมากขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์มองมุมนี้ยังไง
ใช่ครับมันก็มีหลากหลายทางเลือกตั้งแต่ระดับเบาไปถึงระดับหนักนะครับระดับสบายๆไปถึงระดับตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แปรผันไปตามสถานการณ์แต่ว่า option หนึ่งก็คือการให้จีนเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะต้องออกมาเป็นว่า จีนจะต้อง กดดันให้ว้าแดงเนี่ย ถอนฐานที่มั่นบางอย่างที่มันล้ำเขตไทยถ้าเราเช็คข้อมูลตรวจสอบแล้วว่าล้ำแน่ๆนะครับผลลัพธ์จะต้องออกมาอย่างนั้น นะครับแต่ว่าถ้าจีนไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับหรือจีนอาจจะบอกว่าสิ่งที่ว้าทำถูกแล้วจีนก็ไม่ยุ่งไทยกับว้าก็เคลียร์กันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง จัดการบริหารความสัมพันธ์กับว้าเองนะครับหรือว่ามันจะออกมาในลักษณะที่จีนอาจจะเพิกเฉยต่อคำขอของไทยก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะไปสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับว้าเพราะว่าจีนก็จะได้แนวอิทธิพลใหม่ นะครับที่ทิ้งตัวลงมาตรงตะเข็บชายแดนไทยเลยคือจีนเขา มีเขตพื้นที่ของโกกั้งใช่ไหมครับหรือของว้าเหนือเนี่ยเป็นแนว buffer ที่สำคัญซึ่งสถาปนาสำเร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงชายแดนจีนแต่ทีนี้ว้าใต้อยู่ติดชายแดนไทยแต่ว่าถ้าไทยไม่ทำอะไรเลยแล้วหรือว่าทำแล้วแต่จีนดันไปเลือก support ว้าเนี่ยมันก็ทำให้อำนาจจีนเนี่ยเข้ามารวมกับว้าเป็นพญามังกรพันว้าแดงแล้วก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงชายแดนไทยเลยนะครับเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยก็ต้องปรับกลยุทธ์แล้วว่าถ้าเราเลือกใช้ option ในการให้จีนช่วยแล้วมันออกมา ไม่ใช่แบบที่เราปรารถนาเราก็ต้องคิดถึงกลยุทธ์ใหม่ใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเราก็ ทำไมเราต้องตั้งรับอย่างเดียวแล้วเราต้องให้จีน project power มาไกลเราควบคุมขนาดนี้ในตั้งที่อยู่ในเขตที่ใกล้กับเราเขตอิทธิพลของเราไทยก็สถาปนาอำนาจเองเลยนะครับสำแดงกำลังซ้อมรบบ้างนะครับควบคุมไม่ให้กลุ่มชาติพันธุ์ที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยผ่านเข้าออกได้โดยสะดวกนะครับควบคุมกระบวนการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยทำให้หนักทำให้เข้มงวดจริงจังได้ไหมครับเพราะจะส่งสัญญาณส่งเสียงแบบ หึ่มๆนิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดความเกรงอกเกรงใจบ้างเพราะว่า ถ้าบางทีเนี่ยเราเงียบเราใช้ไม้อ่อนประนอมอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราไม่มีศักยภาพอะไรหรือเราไม่มีความกล้าหาญในการปะทะทางทหารอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้จักที่จะ exercise power บ้างนะครับแล้วเราควบคุมอิทธิพลบางจุดบ้างมันจะทำให้อำนาจของรัฐไทยเนี่ยมันพุ่งทะยานขึ้นได้เหมือนกันแต่เรื่องนี้มันก็ต้องมีวิธีการมันต้องมีชั้นเชิงแต่เอาเป็นว่าเนี่ยมันก็เป็น option หนึ่งนะครับที่ท่ามกลางหลายๆ option นะครับที่ผม ลองประมวลวิเคราะห์ให้คุณชัยรัตน์ฟังนะครับ